ในวันนี้จุดชี้ชะตาที่สำคัญที่สุดของบิ๊กโจ๊กได้อยู่ที่ศาลปกครอง เพราะถ้าหากศาลนั้นตัดสินใจว่าคำสั่งไล่ออกนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายจริง นั่นก็หมายความว่าบิ๊กโจ๊กนั้นจะได้สิทธิ์คืนความบริสุทธิ์ และอาจจะเปิดทางให้กลับเข้าสู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อีกครั้ง แต่ถ้าหากการต่อสู้ในศาลครั้งนี้กลับไม่ธรรมดา เมื่อมีคลิปเสียงที่ได้ถูกเผยแพร่ บอกว่ามีการพูดถึงตุลาการเพื่อนสนิทของผู้บัญชาการที่อาจจะมีบทบาทในการชี้ขาดคดีนี้ ซึ่งนี่ก็ได้ทำให้เกิดคำถามใหญ่เกิดขึ้น ซึ่งว่ากระบวนการยุติธรรมที่ควรยืนอยู่บนทางความเป็นกลางกำลังถูกสั่นคลอนหรือไม่ หากศาลปกครองนั้นไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นได้ ผลสะเทือนนี้ก็จะไม่ได้หยุดอยู่ที่บิ๊กโจ๊กเท่านั้น แต่มันจะลามไปสู่ภาพลักษณ์ของกระบวนการยุติธรรมไทยทั้งระบบ ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่แค่การต่อสู้ของตำรวจคนหนึ่งเท่านั้น แต่มันยังเป็นบทพิสูจน์ว่า บ้านเมืองยังมีพื้นที่ให้กับความยุติธรรมอย่างแท้จริงหรือไม่ แล้วเรื่องนี้จะสามารถเชื่อมั่นในศาลปกครองครั้งนี้ได้มากน้อยแค่ไหน